สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้สิมารีวิวปืนครับพี่น้องครับ ปืนซองกระบอก ปืนซองกระบอกครับพี่น้องครับ รีวิวปืนซองกระบอกก็มีสามกระบอกเดี๋ยวอีกบอกนึงเดี๋ยวมารีวิวเบิ่งที่หลัง ครับ ปืนกระบอกนี้ใส่รถเลยครับ ตักหกสิบครับ หนังสติ๊กเนี่ย นี่ก็สามมิลครับ รูสามมิลหนา แต่ว่ายังเป็นยางอ่อนครับพี่น้องครับถามว่า สำหรับคนที่บ่มัก ยางแข็ง มันก็ยืดง่ายครับ แต่ว่า ความแม่นความไกลก็ ความแม่นก็ มีส่วนยิ่งไกลก็มีส่วน แต่ว่าตัวนี้ ยิ่งไกลก็บ่ปานใดแต่ว่าถามว่ายิ่งไกลมันยิ่งไกลอยู่แต่ว่ายิ่ง อีหลีก็บ่คักคือ ยางที่มันแข็งครับพี่น้อง คันยางแข็งโอ้เพี้ยเพี้ยเลยเด้ ครับ รุ่น เอส แปด ครับที่ผมสั่งมา สองกระบอก มารีวิวไปก่อนนะครับ แต่สำหรับผมนี่เป็นคนมัก ยางแข็งครับ ผมนี่ไปซื้อยางแข็งแต่ว่าเพราะว่าลอง เอ่อส่งชักนี่ มันหกสิบผมต้องใส่ยางแข็งแต่ว่ายางตัวนี้ ผมตัดยี่สิบเอ็ดเส้นครับพี่น้องครับ ยี่สิบเอ็ดเส้น ครับ โค้ง โค้ง คู่หนึ่งครับ คู่หนึ่ง ยางเส้นเดียวเขาเอิ่นเขาเอิ่นยางเส้นเดียวเนาะฟังละเส้น เป็นเป็นคู่หนึ่ง เขาเอิ่น คางยางเส้นเดียวคางละเส้น ครับ ถามว่ายิ่งดีบ่ยิ่งดีครับปืนปืน ปลาปลาคอปลานิ่นมาหลายแล้วครับ ยอดอี ครับ รุ่น เอส แปด ครับ บานเนี่ยว่าเบิ่งรุ่นตัวนี้คือกัน เอส แปด คือกันครับ แต่ว่าตัวนั้นใส่รุ่นเลยตัวนี้บ่ได้ใส่รุ่นเลยครับ ตัวนี้ ยางสิบ สิบ หกจุดห้าเส้นครับ ปีกอ๋อปีกเท่ากันครับ ปีกสี่สิบห้าพี่น้องครับ อันนี้ บ่ได้ใส่รถเลย ปีก กินเสือกครับ เสือกมัดเนี่ยปีกกินเสือกว่าผมไม่ได้ลบเรียง ครับ สิบเจ็ดจุดห้า ถามว่ายิ่งดีบ่ อันนี้กับปลาไล่ตัวเอื้อน นะครับ จะได้ ยอดอีของสี่ อันนี้คือช่วงซักหกสิบครับพี่น้องครับ ถามว่ายิ่งดีว่ายิ่งดีดีสุดยอด ลูกดอกครับ เนี่ย ผม ผมยิงปืนแนวนี้ครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นผมคือบ้านนอกของหน้าเขาครับ ฝ่ายเพิ่นนี่ สิทู่ไว้ก็มู เพราะว่ายิ่งถึงปูนถึงหิน แต่ว่าถามว่า ยิ่งดีบ่ยิ่งดีครับ การันตีได้เลยว่า เอส แปด เป็นปืนที่สวยงามต่อไปเป็นไม้สักครับ ร่างอลูมิเนียม สั่งซื้อมา แต่ตัวนี้ขาดไม่ยังขาดบ่ ตัวนี้เพิ่นคมครับ เหล็กเพิ่นคม ปีกเพิ่นคมเพิ่นเลยกิน กินเชือกเพราะว่าถามว่าเชือกนี่เป็นเชือกตัวเดียวกันครับเป็นยางออกก่อน ยางสามมิลกันแต่ว่าอ่อนมันยังอ่อนอยู่ แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนมักยางเข็มจักหน่อย มันจะยิ่งดี แต่ยิ่งไกล อันนี้คือสองตัว รุ่น เอส แปด ครับจากนั้นมาเบิ่งบานอันกำข้อครับ กำข้อครับพี่น้องครับ รางเหลี่ยม ปีกอลูมิเนียมสี่สิบห้าที่กัน ปกติผมก็ใส่รุ่นเลย แต่ว่าผมถอดรุ่นเลยออก ไปใส่ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งบอกกินยางหรอครับ ยอดที่กัน นะครับเฮ็ดเองพี่น้องครับ เฮ็ดเองบ่แม่นว่าเฮ็ดเองนี่ผมสั่งมาแต่ละอันผมประกอบเอง แต่เพิ่นผมมีมามาผากตรงนี้ครับ ผมจ่อแล้วผมบ่ได้ใส่อันผ้าเกี่ยวเขา น็อตหัวขาด ขางหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ปกติตัวนี้ปกติ เซฟล็อกดีขึ้นอย่าง ปิดอยู่ในสวยอยู่ ครับ ถามว่างบประมาณมันยังสิเปลี่ยนร่างออก แต่ว่าถามว่าปืนบ่ แม่นสุดยอด หนักคือกันสุดยอด มารีวิวพี่น้องเบิ่งเป็นพันไทยสวยครับตั้งจากช่างเปาอุดรเด้อพี่น้องเด้อ พันไทย เป็นไม้ประดูครับ ล่างอลูมิเนียม ทรงเหลี่ยมนั่น ปีกเป็นอลูมิเนียม แบบหนาหามิลมิลนี่ ตัวตัวนี้บอก เขามาให้ราคาครับแต่ว่าผมบ่ขาย ผมขอเก็บเพราะว่า เก็บจากมือเจ้าของ เป็นปืนที่แม่นสำหรับผม อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน ต่อไปของผมนี่ ทั้งสองกระบอกเลย ปลายเบิดสุดโต แต่ละกระบอกนี่แต่ก็พอใหญ่มากอะ บอกละสามสี่ตัว เพราะว่าปืนสร้างมาบ่กี่อาทิตย์เนาะ บ่กี่มื้อ พอได้อยากได้กินครับพี่น้องครับ มีล่างผม สวย เสพไก่ไก่อ่า ไก่เซฟกัน เดี๋ยวมาซื้อ รถเหลืองติดครับ แล้วก็สีซื้อยาง ที่แข็งกว่านี้ แล้วตัวนี้บอกว่าคำว่ายิ่งยิ่งสุดยอดมันยิ่งไหนครับยืดง่าย ยืดมาล็อกง่าย ใส่ อย่างมันง่าย แต่ผมเป็นคนมักแนวนี้ครับพี่น้อง มักอย่างเดียว สุดสวยปืน เขาเจ้าเฮ็ดมาดี ที่จะเป็นไม้สักครับมันเป็นไม้ยุ่งเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ด มันไม้ยุ่งโอ้ ไม้ยุ่งไม่ดูเนาะสุดยอดอีหลี คลิปนี้บ่ยังไรครับแต่แค่รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับ ส่วนซักหกสิบนี่ อยากให้ตัดยางแข็งๆด้วยครับเด้อหายางแข็งๆมาตัด เออ อีเป็นเส้นนี่แหละ เอามันคักๆเลย นะครับ เอา คลิปนี้ผมยังไรครับพี่น้องมารีวิวเบิ่งซื่อๆ ที่มาออกตา ยิ่งป่ายังขึ้น คลิปนี้ผมยังไรครับพี่น้องครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เก็บตะก่อนเด้อ เจ๊งเป้ง